เลิกเล่นโทรศัพท์ก่อน
เขาฟัง
อันดับแรกเราจะต้อง ตีช่องตามขนาดของไม้บรรทัดเนี่ยนะครับ ประมาณทั้งหมด สิบสองช่องหนึ่งช่องเนี่ยจะห่างกันที่ หนึ่งนิ้ว
อ๋อเลยกันไล่ไปเส้นไปเลย
ใช่หนึ่งนิ้ว
แต่ว่า
เราก็จุดไว้
เฮ้ย
จุดจากด้านบนก่อน
ไม่ใช่นะ
คุณคุณรู้สึกคุณคุณเหมือนเคยเคยทำไร
ไม่ใช่
หนึ่ง
สี
สอง
วิว
สาม
วิว ดูว่าตรงนั้นเราทัดเหลือง
สี่ ห้า หก เจ็ด
ทัดเหลืองมา
แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง
โทรศัพท์
อ่าแล้วก็มาจุดด้านล่าง
ทำไม
อันนี้ตั้งใจนะครับเพราะว่าครูอยากให้ หนูๆเนี่ย ไล่ค่าระดับน้ำหนักแสงเงาได้ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการปฏิบัติกันว่าเราควรจะต้องทำอย่างไร
อะไรไม่ออก
อ่าพอเสร็จแล้วเราก็ เอาบรรทัดเนี่ยตีลงมาบางๆแบบนี้ ห่างกันเท่าไหร่นะครับหนึ่งช่องเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะครับหนึ่งนิ้วใช่ไหมลูก
กี่นิ้วเนี่ย
อ่า ดูนะในในระหว่างที่ครูสอนนี่ งดใช้โทรศัพท์ก่อน เพราะว่าถ้าถ้าหนูไม่ไม่ตั้งใจดูตอนนี้
ยาวที่สองอะ
ครูจะบอกได้เลยว่ามันจะค่อนข้างทำยาก อ่า อ่านี่นะครับ เราจะใช้ดินสอที่ค่อนข้างแหลมหน่อย ถ้าเป็นดินสอที่แหลมได้ก็จะยิ่งดี นะ ช่องที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนไม่ต้องลงอะไรเลยปล่อยไปเลย ช่องที่สอง ระบายน้ำหนักบางๆ อันนี้จะฝึกความเนี้ยบของทุกคนไปด้วยในตัว นะ
ทำนี้
เหมือนอันเนี้ยลงเป็นแค่ layer คัดน้ำหนักเป็น layer ที่สอง ให้น้ำหนักมันอยู่ในช่องที่กำหนดให้เท่านั้น อันนี้คือช่องที่สอง นะครับพอช่องที่สามสังเกตไหมว่าครูถนัดมือขวาเนี่ยครูจะเริ่มทำจากฝั่งมุมด้านซ้ายก่อน การจับดินสอครูจับสั้นหรือจับยาว
กับยาว
ยาว
อ่าเพื่อให้มัน control น้ำหนักเส้นได้ดีขึ้น อันนี้เบาๆมือเลยนะไม่ได้กดอะไรเลยนะ นักเรียนรู้จักวิธีการระบายระบายสีใช่ไหมครับ
อ่ะ
เราเปลี่ยนจากการระบายสีต่างๆนั้นนะมาลองระบายในช่อง แบบนี้ดูนะ เพราะฉะนั้น ช่องที่สามเนี่ย ช่องที่สามเนี่ยมันก็จะเข้มกว่าช่องที่สองเพราะฉะนั้น การคัดน้ำหนักอ่ามันจะมีศัพท์การเรียกขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการคัดน้ำหนักการคัดน้ำหนักก็คือการทำให้ น้ำหนักแสงเงาเนี่ยมันเป็นไงมันเข้มขึ้นนะครับ อย่างคำว่าน้ำหนักในทางภาษาศิลปะเนี่ยก็คือเรื่องของ แสงเงา เงาจะต้องเข้มขึ้นเนาะ อ่าช่องที่สี่เป็นไงก็ต้อง เข้มขึ้นเหมือนกัน อ่าดินสอถ้าแบบมันจับหรือ control ยากใช้ดินสอที่แบบยาวๆหน่อย นะครับค่อยๆไล่ไป อันนี้แหละจะฝึกความความเนียบของแต่ละคน วิธีการบางคนอาจจะเอากระดาษมาวาง ติดแบบนี้ก็ได้แล้วก็คัดแบบนี้ก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ
เพื่อนไหม
มันก็อาจจะเปื้อนนั่นแหละแต่วิธีการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อย่าลืมกระดาษรองมือเนาะถ้าเรายัง ยังไม่มีความชำนาญก็ใช้ ไม้บรรทัดก็ได้วางรองอย่างนี้ก็ได้ ไม่ว่ากันเนาะแล้วแต่วิธีการของแต่ละคนบางคนอาจจะจับแบบลอยๆแบบนี้ก็ได้แต่การลงอย่างที่ครูสาธิตอยู่เนี่ยอันนี้คือวิธีการที่ดีที่สุด ถ้าถ้าสำหรับครูนะ สำหรับนักเรียนมันอาจจะมีวิธีการในการลงที่ ถนัดในแต่ละคน แต่ถ้าเกิดเราจับแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มัน control ไม่ถูก
เออมันจะ control น้ำหนักมือได้ไม่ไม่ถูกเนาะไม่ดีนะ ก็ประมาณนี้ เอาแล้วแล้วถ้าเกิดบางคนลงไปแล้วเกินออกมานอกช่องแบบนี้ทำไงอ่ะ เราค่อยมาตามเช็ดออกที่หลังแบบนี้ได้ โอเคนะครับอืมโอเคใหม่นักเรียน
โอเค
อืม
ทำแค่นี้ไหม
อะไรนะครับ
งานนี้มีแค่นี้เหรอครับ
เดี๋ยวสิครับ <coughs> ยังไม่จบครับยังไม่จบขอแปลงหน่อยแปลงแปลง อืมอันนี้ก็นั่งเล่นแปลงอย่างเดียวเลย อืม อ่าเดี๋ยวครู